สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมา พาไปเที่ยวร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟที่ไม่ธรรมดานะคะ เป็นร้านกาแฟที่บรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็มีแห่งเดียวในเมืองไทยนะคะ บอกได้เลยนะคะ บรรยากาศแตกต่างไม่เหมือนที่ไหน เพราะว่า location ตั้งอยู่ในป่าช้าของวัดพร้อมกับชื่อกาแฟสุดหลอนว่า ป่าช้าคาเฟ่ คาเฟ่แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่วัดเสาธงทองจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานที่สุดหลอน แล้วก็ถูกตกแต่งจนกลายออกมาเป็นคาเฟ่ได้อย่างน่าสนใจ ภายในร้านตกแต่งด้วยธีมแบบผีๆนะคะ สร้างบรรยากาศที่วังเวงและน่าขนลุก ใครที่เป็นสายแข็งต้องมาลองกินสักครั้งค่ะ จะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากนะคะ เมนูของที่นี่ทางร้านก็จะมีทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน อาหารแบบเมนูสุดแปลกกระแทกปากเลยนะคะ ใครอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ไปที่คาเฟ่ในป่าช้านะคะ ลองดูนะคะ รับรองว่าจะถูกใจแน่นอนนะคะ พิกัดวัดเสาธงทองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ว้าว